บางหูบางตาลงไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็อยู่กันสนุกสนุกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแชร์ประสบการณ์ละกันเนาะเป็นเป็นแชร์ประสบการณ์ดีกว่า ให้ให้ความรู้นะคะ โอเค อ่ะ <coughs> โอเค เท่าที่ฟังเมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ฟังของ Orange Gear นะคะ ก็ ERP เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้จับใจความอะไรได้หรือเปล่า เฝ้าพระอินทร์ไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไร เอ่อ ตัว ERP นะคะ ที่เป็น Open Source ทุกคนเคยเกี่ยวกับ Open Source มาแล้วหรือเปล่าคะ มีใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับ Open Source บ้าง ไม่มี ไม่มีใครเคยใช้ Open Office ไม่มี ใครเคยใช้ Open Office ยกมือลง อ่า เคยใช้ทุกคนนะคะ โอเค ก็อันนี้นะคะก็เป็นสโลแกนนิดนึงนะคะ ก็คือ information น่ะ is free นะคะ free you have to know นะคะ ก็คือทุกคนรู้นะคะว่า information น่ะ free นะคะ people are not นะคะ you you have to pay นะคะ contributor are priceless you have to be นะคะ ก็คือ open source นะคะ ตัว open source information น่ะ free นะคะ อย่างที่ทาง Orange Gear session ก่อนหน้าเขาเขาบรรยายให้ฟังนะคะว่า ฟรีนี่คือ freedom นะ freedom คุณมีอิสระที่จะใช้ คุณมีอิสระที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะประเทศไทยนะคะ ในวงการ Open Source เนี่ยยังยังขาด information อยู่หลายส่วนนะ อยู่หลายส่วน จริงๆแล้วน้องๆมีเห็นวันนี้นักศึกษาเยอะนะคะ มีนักศึกษาคนไหนเคยพัฒนา Open Source บ้างคะ เคยมีไหมเอ่ย เคยมีไหมเอ่ย จริงๆแล้วจะบอกว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งโอกาสเลยทีเดียวนะ เป็นยุคแห่งโอกาส ที่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าไง คุณสามารถที่จะเอา source code ที่มีคนพัฒนาแล้วนะ มีคนพัฒนาแล้ว มาพัฒนาต่อยอดได้เลยนะคะ มาพัฒนาต่อยอดได้เลย ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้ผู้คนได้เกิดในวงการได้ง่ายๆ มีคนไทยไป Google แล้ว มีคนไทยไปอยู่ใน Apple แล้ว ส่วนใหญ่เราจะไปรู้จักในเวทีโลกได้ยังไงนะคะ ก็นี่เป็นโอกาสนะ นี่เป็นโอกาสหนึ่งอ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้กลับมาเรื่องของเราดีกว่า อ่ะ โอเค วันนี้นะคะจะมาพูดถึงไป Smart Government ERP นะคะ ตัวนี้แตกต่างกับ ERP ตัวอื่นยังไงนะคะ ทำไมต้อง Smart Government นะทำไมต้อง Smart Government ทุกคนคงเคยเห็นภาพนี้เป็นภาพที่ดังมาก ไม่เคยนะ จะเห็นว่าปี สองพันห้า นะคะผ่านไปแค่ แปด ปี มีความเปลี่ยนแปลงนะมีความเปลี่ยนแปลง ทุกๆคนนะคะ น่าจะเคยเห็นไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะคะ น่าจะมีในกระเป๋า จริงๆแล้วอาจจะเคยผ่านมือไปแล้ว เพราะว่าตกรุ่นนะคะ โลกผ่านไปเร็วมาก ทุกอย่างเร็วมากนะคะ พวกนี้คือสมาร์ทโฟนนะคะ คุณจะหนีความ smart ไปได้ยังไงนะคะ ในเมื่อทุกอย่างอยู่ใกล้ตัวคุณมากขึ้นนะชีวิตคุณต้องการความ smart smart life นะจริงๆแล้วตอนนี้เป็นเทรนด์ทั่วโลกนะเป็นเทรนด์ทั่วโลกที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เรากำลังจะเปิด เอ เอ ซี นะคะแต่นี่คือสิ่งที่โลกกำลังจะเป็นไป
As the world continues to urbanize, with one hundred eighty thousand people a day moving into cities, the competition between cities will continue to grow, economically, environmentally, and even socially. Cities that embrace technology will surface as the winners.
Think about it. Only one percent of what can be connected is connected today. Imagine the possibilities. The Internet of Everything has arrived and is ready to change the world.
Cisco is extremely excited about Barcelona First City is utilizing the internet of everything by connecting the city of things, citywide Barcelona's new services, richer experiences, and unprecedented mobility opportunities for its people, for its businesses, and its partners.
Barcelona is a social and technology is the internet to make this social connection possible. We face in Barcelona the same, the very same problems that uh, every city in the world faces. So we want to tackle those problems with technology. What we're trying to put in place is a common solution for all the cities of the world.
It is estimated that forty percent of traffic in city centers is caused by cars trying to find a parking space. Now, in-ground parking sensors communicate with devices in cars to help vehicle owners quickly find an available spot.
Putting sensors in parking spots allow us to get less cars, less traffic, people happier, so that the city becomes a more livable place. We have to make it possible for people to understand that internet might be changing their daily life to improve. It transforms the experience of wasting your time waiting for the bus into a, a helicopter of information. People can find information, the routes for the bus, plus information on their business, commerce, shows.
Barcelona citizens not only enjoy the smart bus stop experience, but are also able to maintain their Wi-Fi connectivity while on the bus or underground train. This allows citizens to get the same sensation of connectivity as they get at home. Understanding that much of a city's energy waste comes from less than optimal use of lighting, Barcelona is installing highly efficient streetlights which are dynamically managed to save energy, optimize maintenance, and provide a safe environment for citizens. A city-wide network of sensors provides city officials with concrete information so that they can make decisions based on real-time data.
Getting information from noise, noise, pollution, traffic, weather conditions allows cities to streamline city operations, reduce costs, and also improve overall sustainability, economic sustainability, social sustainability, and environmental sustainability.
Barcelona has forward the world and what is here in the moment, this is what gives sense for Barcelona to be in Barcelona right now. Technology is for people. Technology is for using it. Technology is for improving citizens' lives. We are sure that the Barcelona of the future will be even much better than it is now.
Smart cities represent places where people will want to live. By connecting the unconnected, cities will be completely transformed. These are the cities that will harness the power of the Internet of Everything.
เอาละหลับกันทุกคน อันนี้จะเห็นว่าเป็น Smart City ของบาร์เซโลนานะคะ ก็คือเมืองบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นอยู่ในประเทศสเปนนะคะ บาร์เซโลนาประกาศตัวที่จะเป็น Smart City นะคะ จะเป็น Smart City ตอนนี้เขาติดหนึ่ง top หนึ่งในสิบนะคะ เมืองใหญ่ที่ได้รับการจัดอันดับจาก Smart City นะคะ เอ่อ จะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อกี้ ตอนนี้ทุกอย่างอาจจะยังไม่ก้าวไปจนถึงจุดนั้น แต่เขามี position แล้วว่าเขาจะไปณจุดนั้นนะ ไปณจุดนั้น ถามว่าเชียงใหม่เป็นได้ไหม ในห้องนี้มีใครคิดว่าเชียงใหม่เป็นไม่ได้บ้างคะ เอามือลง ทุกคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ ก็คือจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ อยากอยู่ในเมืองที่ Smart City ทั้งนั้นนะ อยากอยู่ในเมืองที่เป็น Smart City เมืองอื่นๆเขาเริ่มแล้วนะคะ เป็นเทรนด์ทั่วโลกที่จะ move ตัวเองไปสู่การเป็น Smart City การที่คนคนหนึ่งจะทำให้กลายเป็น Smart City นั้นทำได้ไหมคะ ทำไม่ได้นะคะ ทุกอย่างจะต้องร่วมมือกันนะคะ ร่วมมือกันทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และทุกๆส่วน ภาคส่วนที่เข้ามาร่วมมือกันนะคะ อันนี้ ให้ให้ให้ข้อมูลอีกนิดนึงละกัน ตัว Smart City นะคะก็อันดับ สิบ ตอนนี้เป็นบาร์เซโลนานะคะเขาประกาศจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นะคะแต่ตอนนี้ยังเนาะฮ่องกงนะคะฮ่องกง ตอนนี้เขาคล้ายๆบัตร Rabbit ของเมืองไทยนะคะแต่เขาสามารถใช้ได้ทั่วเกาะ ซื้อน้ำซื้ออาหาร ขึ้นรถขึ้นรถลงเรือขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้าใช้บัตรเดียวได้หมดนะคะก็ถือเป็นนวัตกรรมของเขานะคะก็โคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะคะเมืองเบอร์ลินโตเกียวนะคะแล้วก็ลอนดอนนะคะแล้วก็นิวยอร์กปารีสโตรอนโตเวียนนา เวียนนาได้อันดับสูงสุดนะคะเนื่องจากตอนนี้เขามีเขาถือว่าตัวเองเป็นเอ่อ Innovation City Innovation City เลยนะคะตอนนี้ นอกจากนั้นเขายังมีเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ quality of life นะคะก็คือชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ Digital Government นี่คือส่วนหนึ่งนะคะนี่คือส่วนหนึ่งเขาได้คะแนนสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศไทยอยู่ตรงไหนนะคะโลกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลหมดแล้วนะคะทุกอย่างอย่างเมื่อกี้วิดีโอเมื่อกี้ที่เห็นนะจะเห็นว่าเขาสามารถควบคุมเรื่องแสงควบคุมเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะจากเทคโนโลยีเขาใช้เทคโนโลยีมาจัดการชีวิตให้ดีขึ้นนะคะตอนนี้เป็นโอกาสของพวกเรานะคะเป็นโอกาสของทุกๆคนนะคะที่จะสามารถทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้นะคะอันนี้อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนมาช่วยกันนะคะตอนนี้หน่วยงานราชการไทยพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังตอนนี้นะคะเรามีมุมมองตรงนี้นะคะเราอยากให้หน่วยงานราชการไทยนะคะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะเราจึงเข้ามาเพื่ออยากจะช่วยนะคะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเราเข้ามาสำรวจนะก็คืออันนี้เป็นข้อมูลจากรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยมีนะมีนะคะรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์มีการจัดตั้งเตรียมพร้อมเตรียมตัวแล้วนะปัญหานะคะจากหน่วยงานราชการไทยนะคะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะระบบการระบบงานบริหารทรัพยากรองค์กรนะคะเชื่อมกับระบบงานกลางไม่ได้นะคะระบบบริหารงบประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เชื่อมกับเขาไม่ได้นะคะระบบจัดซื้อพัสดุอาคาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเชื่อมกับเขาไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะอันนี้จะเห็นว่าอาจจะเล็กสักนิดนึงนะใครอยากได้ภาพใหญ่มีโบโชอยู่บนโต๊ะนะก็ตัวนี้นะคะจะเห็นว่าหนึ่งหน่วยงานราชการนะคะประกอบด้วยหลายๆส่วนย่อยอยู่แล้วนะคะคิดดูนะคะถ้าทุกคนในที่นี้นะคะเป็นผอ.เป็นผู้บริหารหน่วยงานราชการนะคะมีหน่วยงานภายใต้การปกครองดังต่อไปนี้นะคะจะทำให้สิ่งเมื่อกี้เกิดขึ้นได้ไหมอยากจะทำ Smart City ทำได้ไหมนะคะ ส่วนใหญ่คำตอบก็คือไม่มีงบ ประเทศไทยไม่มีงบ ไม่มีงบขนาดนั้นนะ ถามว่าไม่มีงบจริงๆหรอ ถามไปยัง ผู้อำนวยการทั้งหลายนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่เรามีประสบการณ์ในการเข้าไปช่วยหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่ได้สอบถามดูนะคะ ส่วนใหญ่นะจะมีปัญหาอยู่ที่ว่า ผู้บริหาร บอกว่าเห็นเงิน อยู่ในบัญชีหน่วยงานเห็นไหม เห็น มีไหม มี แต่ใช้ไม่ได้ คำถามคือทำไม ทำไม แต่เงินก้อนไหนก็ เดี๋ยวตรงนั้นไม่พอ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้ อ้าว ทำไมล่ะ แล้วตกลงมีเงินเท่าไหร่ พนักงานวิ่งหัวปั่นเลยค่ะ วิ่งไปทำรายงาน อีกครึ่งเดือนได้ กว่าจะตอบได้ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ แล้วถามว่าณวันนี้เหลือเท่าไหร่ ไม่รู้ กลับไปทำอีกสองสัปดาห์กลับมา ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ก็คือผู้อำนวยการก็ถาม อ่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นฉันจะเหลือ ฉันจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เงินฉันเหลือเท่าไหร่ ฉันจะได้เอาไปพัฒนา ฉันจะได้เอาไปสร้างสรรค์ให้มันเกิดขึ้น ถามนโยบายและแผน นโยบายและแผนบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ก็ตั้งงบไว้ ตอนนี้ใช้จ่ายเท่าไหร่ ต้องไปถามบัญชีสิ อ่ะ บัญชีบอกว่า อ้าว จะรู้ได้ไง ก็แผนตั้งมาขนาดนี้ มีคนเบิกมา ฉันก็ทำเรื่องเบิกให้ อ่ะ ต้องถามการเงินแล้วล่ะ การเงินบอกว่า อ้าว แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ก็เขาเบิกมาบัญชีตั้งเรื่องมา ฉันก็ทำเบิกให้ บางทีก็ไม่พอ บางทีก็เกิน บางทีก็ขาด การเงินเป็นคนรู้คนสุดท้าย อ่า คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับหน่วยงานราชการไทย อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ที่เรา ที่เราเข้ามานะคะ ตรงนี้เราเข้ามาขจัดปัญหาตรงนี้นะคะ เราก็เลยอย่างที่เมื่อเช้าบอกนะคะ ก็คือ ERP คือระบบบริหารทรัพยากรองค์กรนะคะ เราเข้ามาทำให้ทุกภาคส่วนอยู่ในส่วนเดียวกันนะคะ เพราะว่าปัญหาที่เราเจอมักจะเกิดขึ้นจากว่า นโยบายและแผน ขึงแผนบน Excel ทำแผนบน Excel มานะคะ ปรากฏว่าบัญชีการเงินทำอยู่บนอีกระบบหนึ่ง ทำเสร็จต้องมีคน วิ่งไปให้แผน หรือไม่ก็เอาแผนมานั่งกับบัญชีซะเลย บัญชีลงอะไร แผนก็ลงตาม งานต่องาน บรรทัดต่อบรรทัด เอากันอย่างนั้นเลย เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ฉันมีเงินเท่าไหร่ อ่า แล้ว แล้วจะเหลือเท่าไหร่ที่จะใช้เนี่ยตกลงใช้ไปแล้วเท่าไหร่ตามแผนหรือเปล่า อันนี้คือปัญหานะ นี่ นี่ นี่คือปัญหา บัญชีกับการเงินก็ยัง ก็ยังมีเรื่องกันอีกนะ ก็คือบัญชีบอกให้ลงอย่างนี้นะ ลงบัญชี ลง ใครเคยเรียนบัญชีบ้าง บัญชีก็จะต้องมีหัวบัญชีต่างๆ การลงนะปรากฏว่าการเงินบอกว่าฉันรู้ว่าฉันจะจ่ายเงินของโครงการนี้ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันหัวบัญชีอะไร ตีกันอีกนะตีกันอีก นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยงานภาครัฐนะคือแค่ปัญหาตัวเองนะคะก็ยังตีกันอยู่ข้างในแล้วนะคะการที่จะมาสวิตข้างนอกให้มีประสิทธิภาพค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะคะดังนั้นเราจึงเข้ามาในตรงนี้นะคะเราต้องการเข้ามาช่วยในเรื่อง Government ERP นะคะก็คือการทำการบริหารทรัพยากรองค์กรในหน่วยงานภาครัฐให้มันดีขึ้น ลดปัญหาลดการทำงานในส่วนของการปอกกุ้งนะการปอกกุ้ง การปอกกุ้งคืออะไรนะคือการทำงานเอ่อ labor ทำงานที่เป็นเอาหัวเข้าชนนะเอาหัวเข้าชน แก้ปัญหาใช้แรงงานนะพวกนี้แทนที่เราจะคีย์แล้วคีย์อีกนะคะบัญชีรับใบเบิกมานะบัญชีก็มานั่งคีย์รอบหนึ่งแล้วก็ส่งใบนี้ให้การเงิน การเงินก็ต้องเอาไปคีย์อีกรอบหนึ่งนะคะคีย์ผิดคีย์ถูกนั่นอีกเรื่องหนึ่งคนคีย์ต้องมีอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าลดได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ ยังไงต้องมีคนคีย์เข้าระบบนะแต่คีย์แล้วคนอื่นไม่ต้องมาคีย์ซ้ำก็ได้นะลดปัญหาตรงนี้ลงเอาคนนะเอาทรัพยากรคนเนี่ยมาพัฒนาเรื่องอื่นดีกว่านะคะทรัพยากรคนเนี่ยสำคัญที่สุดเราสามารถที่จะพัฒนาให้เกิดให้เกิด innovation ในองค์กรได้นะคะด้วยการใช้คนนะคะตรงนี้นะคะอันนี้ให้ดูนิดให้ให้ดูนิดหน่อยละกันนะคะเป็น observe observe นะคะก็คืออันนี้เป็นแผนผังนะคะก็คือเอ่อหน่วยงานราชการนะคะเขาจะมีการวางแผนวางแผนระบบงบประมาณนะคะพอวางงบประมาณเสร็จนะคะเมื่อมีการขอซื้อขออนุมัติขึ้นมานะมีการขอซื้อขออนุมัติขึ้นมานะก็จะวิ่งไปเช็คกับแผนนะก็จะไปเช็คกับแผนว่าที่ขอเนี่ยมีเงินหรือเปล่านะมีเงินหรือเปล่านะพอขอซื้อขออนุมัติได้แล้วนะคะก็มาจัดซื้อนะจัดซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะโยงไปเช็คกับแผนได้อีกว่าตอนเนี้ยจะจัดซื้อแล้วนะจัดซื้อแล้วมีเงินหรือเปล่าเงินเหลือไหมโครงการนี้นะถ้าเป็นโครงการใหม่มามีงบอื่นหรือเปล่าจะได้โยกจะได้คุยกับแผนได้ทันทีนะคะแทนที่สองอาทิตย์กว่าแผนจะรู้นะคะกว่าจะถึงการเงินอีกสามเดือนนะคะกว่าแผนจะรู้อีกกี่เดือนนะกว่าจะรู้ว่าตอนนี้เงินจริงๆเหลือเท่าไหร่มีเงินในบัญชีแต่ไม่กล้าใช้นะรัฐบาลมีมีหลายภาคส่วนที่เป็นอย่างนี้นะคะมีเงินแต่ไม่กล้าใช้เพราะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะทีนี้ นี่คือระบบนะ ก็คือการที่สามารถที่จะเช็คได้ทุกทุกความคืบหน้านะคะว่าตอนนี้โครงการนะคะจัดซื้อหรือยังนะคะพัสดุเป็นยังไงตรวจรับหรือยังนะคะมีการทำจ่ายหรือยังเช็คได้ทุกขั้นตอนนะคะก็จะหมดปัญหาในเรื่องการที่ต้องมา rekey ความล่าช้าทั้งหลายนะคะ ERP เกิดขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้นะคะเรานะคะอยากให้คนไทยได้ใช้ของดีในราคาที่เป็นธรรมนะคะเราพบว่าการที่มีหลายหน่วยงานภาครัฐนะคะไม่รู้จะใช้อะไรนะก็ไปซื้อซอฟต์แวร์เมืองนอกมานะคะซื้อซอฟต์แวร์เมืองนอก อันนี้แหละใช้ได้จริงๆ ใช้ได้แน่นอน มีภาครัฐใช้อยู่นะคะหมดไป สิบ ล้านแค่ค่าซอฟต์แวร์นะแล้วก็อีก สิบ ล้านในการ implement นะยังไม่รวมค่า maintenance อีกนะคะบางบางหน่วยงานสูงไปจนถึง สี่สิบ กว่าล้านนะคะสี่สิบ กว่าล้าน คนไทยทำได้นะคะคนไทยทำได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้ตัวนี้ซอฟต์แวร์นะคะของเราเป็น Open Source เหมือนกันนะคะเป็น Open Source นะคะชื่อเสรี ERP นะคะตัวนี้เราเป็นเวอร์ชัน Smart Government นะคะสำหรับหน่วยงานภาครัฐ จริงๆแล้วความยากไม่ได้อยู่ที่ซอฟต์แวร์เลยนะซอฟต์แวร์ทำได้ นักศึกษาสามารถที่จะเข้ามาทำได้ไม่ยากนะคะสิ่งที่อยากจะแชร์วันนี้คือยากคือคนนะคะคนและระบบนะคะส่วนใหญ่น้องๆนักศึกษานะคะที่จะต้องออกไปสู่โลกของการทำงานนะคะถ้าอยู่ในสายซอฟต์แวร์ จะบอกได้เลยนะคะว่าความยากของการทำไม่ได้อยู่ที่ซอฟต์แวร์หรืออะไรมากมายนะคะซอฟต์แวร์โดยเฉพาะ Open Source นะคะตัว Open Source นี่บอกได้เลยว่าคุณไม่ต้องนับหนึ่งใหม่นะคะ Open Source ถือว่าสิ่งที่มีคนพัฒนาแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปทำซ้ำเดิมอีก คุณสามารถต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นได้นะคะแทนที่คุณจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคุณสามารถเริ่มจาก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปได้เลย มันทำให้ซอฟต์แวร์ Open Source ไปได้เร็วนะคะในราคาที่เป็นธรรมนะคะตัวนี้นะคะ <coughs> เงียบมากเลยอะยังมีสติกันอยู่ใช่ไหมคะ โอเคอยากทราบว่าน้องๆหรือบุคคลในที่นี้นะคะตอนนี้ถามว่าเคยใช้เคยเคยใช้ระบบ ERP กันมาไหมคะตึ้งตึ้งไม่เคยไม่เคยโอเคไม่เป็นไรสามารถหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า ERP คืออะไรนะคะ ERP คืออะไร ตอนนี้นะคะจะบอกว่าทุกๆคนนะคะสามารถที่จะก้าวเข้ามาในวงการนี้ได้นะคะช่วยกันพัฒนาให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะคะการที่จะเป็น Smart City Smart Government ได้นะคะต้องอาศัยทุกๆคนช่วยกันนะคะ ก็ อืมอันนี้มีการอันนี้ก็แชร์ประสบการณ์นิดหน่อยนะคะก็ทางเรานะคะก็ตัว Smart Government นะคะก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศของ Thailand ไอ ซี ที Award ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้นะคะก็เรา base บนตัว iDempiere และ Compiere นะคะ base พัฒนาด้วย Java นะคะทุกอย่างเป็น Open Source หมดนะคะฐานฐานข้อมูลเราใช้ PostgreSQL นะคะในที่นี้มีใครเคยพัฒนา Java บ้างคะเหมือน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 จะมีนะเหมือนเหมือนจะมีจะมีพี่พี่พี่รับสมัครงานหลังหลังหลังไมค์นะคะโอเคก็เราพัฒนาแบบ เอ็ม วี ซี นะคะพัฒนาแบบ เอ็ม วี ซี ก็มีของเราผ่านมาตรฐานสรรพากรนะคะตัว Open Source เอ่อตัว ERP นะคะที่ผ่านมาตรฐานสรรพากรค่อนข้างน้อยมากเนื่องจากบัญชีไทยไม่เหมือนใครในโลกนะคะไม่เหมือนใครในโลกค่อนข้างจะค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นของเราผ่านมาตรฐานสรรพากรแล้วนะคะเราพัฒนาโดยใช้มาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ วี เอส อี นะแล้วก็ส่งออกข้อมูลได้นะคะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆได้นะคะรันได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะของเราตั้งมา สิบสอง ปี สิบสาม ปีแล้วนะคะก็คือตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะคะเราก็ไป join community นะคะใครที่ยังไม่เคยสัมผัส Open Source จริงๆนะคะแนะนำนะคะแนะนำเลยนะมีคนไทยหลายคนเก่งๆมากมายนะคะที่ได้แจ้งเกิดในเวทีโลกนะคะเวทีโลกหลายหลายคนแล้วนะคะคุณเหมยนะคะก็คือเอ่อเป็นคุณสุริรยานะคะของที่บริษัทนะคะเป็น ซี อี โอ ของบริษัท คุณสุริรยาเนี่ยได้เข้าไป join community CompEIA นะคะเป็นประเทศที่ห้านะเป็นประเทศที่ห้าของ community นี้นะคะแล้วเราก็ได้พัฒนากันมาเรื่อยมานะคะจนเขา fork มาเป็น iDempiere นะคะเนื่องจาก iDempiere เนี่ยเขาต้องการให้มันเป็น community ต่อไปนะคะ community ของ Open Source นะคะถ้าหลายๆคนอยากศึกษานะคะแนะนำนะคะแนะนำให้ให้เข้าไป regis นะแล้วก็เอาลองเอาลงมาเล่นนะคะจะได้ความรู้มากมายนะคะ ก็ในด้านของเอ่อ government นะคะ customer ของเรานะคะที่เราเคยพัฒนามาให้นะคะก็เอ่ออันนี้ก็เป็นองค์การก๊าซเรือนกระจกนะคะองค์การก๊าซเรือนกระจกนะคะก็เป็นหน่วยงานรัฐนะคะเป็นรัฐวิสาหกิจเอ่อเป็นองค์การมหาชนนะคะที่ให้โอกาสทางเราได้เข้าไปพัฒนาให้นะคะก็ตอนนี้เป็นเฟสที่สามแล้วนะคะอันนี้เป็นอาด้านะคะสวกนะคะถ้าถ้าสำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะคะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะใครที่ทำด้านวิจัยการเกษตรนะคะสามารถไปขอทุนได้นะคะอีกที่หนึ่งที่กำลังพัฒนาระบบอยู่คือกกตนะคะอันนี้ก็ไซส์ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะก็ถ้ามีใครสนใจนะคะที่ที่จะเข้ามาร่วมจอยกับเรานะคะก็สามารถติดต่อเราได้นะคะก็ทางบริษัทเรานะคะแกลินุกโซลูชันนะคะอยู่ที่ถนนนวลจันทร์นะคะแถวรามอินทรานะคะถ้ามีใครสนใจที่จะร่วมงานนะคะทางเราอยู่กรุงเทพนะคะสนใจจะร่วมงานกับเราสามารถที่จะติดต่อได้นะคะ คิว แอนด์ เอ มีใครสนใจหรือว่ามีคำถามไหมคะ
มีองค์กรที่เป็นขนาดเล็กพวกอบต
อบต. Smart อบต. เอ่อตอนนี้ยังแต่ถ้าสนใจนะคะเราอาจจะมีแพ็กเกจพิเศษให้นะคะ
ส่วนใหญ่ที่สัมผัสมามันจะมีปัญหาตรงที่ว่า อธิบายยังไงให้เขาเห็นคุณค่าของมันอะเห็นประโยชน์ของมันอะ
อ่าใช่ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากส่วนใหญ่นะคะการการที่จะขึ้น ERP ได้นะคะมันต้องเปลี่ยนแปลงทั้งองค์กรมันทำให้เป็นเรื่องค่อนข้างยากมากนะเพราะว่ามันต้องต้องจัดการกับทั้งองค์กรเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำคือประกบกับผู้บริหารก่อนเลยค่ะประกบกับผู้บริหารสูงสุดก่อนเลยบอกว่าให้เขาเห็นโอกาสการที่เขาจะได้ข้อมูลอยู่ในมือการที่เขาจะได้เอ่อคือรายงานพวกนี้แทนที่คนในองค์กรเขาเนี่ยต้องเสียเวลาทำเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยกว่ากว่าจะรวบรวมข้อมูลมาให้เขาได้เนี่ยแทนที่จะต้องเสียเวลาพวกนั้นเนี่ยเอาคนเนี่ยมาพัฒนาระบบแล้วสามารถที่จะขึ้นได้เลยผู้บริหารคลิกเดียวเห็นเลยอย่างเงี้ยอ่าต้องต้องชี้แจงตรงนี้ให้ได้แล้วก็เอ่อต้องต้องค่อยๆให้ความรู้กับคนในองค์กรอ่าต้องค่อยๆให้ความรู้กับคนในองค์กรถึงการเปลี่ยนแปลงว่าไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่จะมาจะมาทำร้ายเขาสิ่งที่จะทำให้เขาลำบากขึ้นแต่มันคือสิ่งที่จะช่วยเขาให้เขาทำงานง่ายขึ้นเอาเวลาที่เขาจะต้องมานั่งทำสิ่งที่มันล้าสมัยแล้วเนี่ยเอามาวิเคราะห์อย่างอื่นดีกว่าพัฒนาบุคลากรในองค์กรให้มันก้าวไปข้างหน้านะคะตรงนี้แหละที่สำคัญที่สุดค่ะ มีใครมีคำถามอีกไหมคะ วันนี้ก็แชร์กันเล็กๆน้อยๆเนาะให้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 ความรู้กันสนุกๆละกัน ถ้าใครมีคำถามอีกนะคะ สามารถที่จะ สอบถามได้ที่บูธนะคะนั่งนั่งอยู่หน้าบูธนะคะ ก็คุยกันได้ แชร์ความรู้กันได้นะคะ ถ้าอยากจะปรึกษาก็ได้นะคะ หลังไมค์ได้ค่ะ โอเค
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณสุรางคณา ลิ้มไพบูลย์นะคะ จากบริษัทแกรนด์ มูฟโซลูชั่นจำกัดนะคะ ถ้าใครท่านใดสนใจ ERP